ถ้ามันเข้ามาเปิดก็เนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
อืม อืม มันจะไปไหนกันวะ ฮะคอยสู้กันในพวกนี้วิ่งหนีห่างจุกตูดเหมือนหมาเลย พวน
ไม่ต้องเล่นมึงอ่ะ
ไม่ต้องเล่นมึงอะอะไร
เดี๋ยว
กอดสะท้อนไอ้โง
เอามาพลาดแล้วมึงมีตัวฮิว่มึงก็เอามาพาดไม่มีตัวฮิวมึงก็เอามาพาดไป
อะไร อะไร
เอามาพาดไปไม่มีตัวฮิวอ่ะไม่มีตัวฮิวมึงก็เอามาพาด
อะไรแรงเหรอมึงอะ แรงแต่กูถึกไอ้หนู
ไปไหนอ่ะตายแล้ว
แผลกลางหลังคือความอายของนักดาบ เจ้าเป็นนักดาบหรือเปล่า
หลบดิเอ้ยหลบไม่พ้นว่ะ
ไปไหนกัน
ตายแล้วเฮียได้ไปกลางเจอกันไปกลาง
อะไรอะไรไงเจอกัน
เจอกันเฮ้ย
ตาเอ๋ตัวเอง ก่อนที่จะไปสนุกกัน กด subscribe ติดตามตรงนี้ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Channel ChickenBrain Facebook Fanpage ChickenBrain กดไลค์ตรงนี้ และกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และสไตล์มันๆของ ChickenBrain จะมาเจอ ChickenBrain ได้ทุกวันที่เพจ ChickenBrain V2 Stream Live สด3ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าไม่ติดภารกิจกดติดตามตรงนี้ได้เลย ถ้าทุกคนกดติดตามทั้ง 3 ช่องทางเรียบร้อยแล้ว เราไปลุยกันต่อเลย
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว อยู่ตรงธงสี่อ่ะ
ไหนอะไหนอะไหนอะ เออไอ้ warp ใหญ่ๆนี่มันคือ warp อะไรวะ
แบบดำไหมไปป่ะ
map ดำทำอะไรได้อะ
ก็ของดีจัดอ่ะ
อ๋อแต่เข้าไปก็โดนตียับ
แต่ว่า เออพีพีเหมือนคน
เข้าเลย
ไม่ต้องสนไอ้หมามันทำอะไรไม่ได้หรอกตอนเรากดอ่ะเออ
อ๋อโอเค นึกว่าเหมือนแกะ ข้ามาแล้วดันเจี้ยนแห่งไฟอีกแล้วครับท่าน เฮ้ยเจอคนเลย
ยัง
นั่นไหนบอสไม่เห็นมีเลย
บางอันก็ไม่มีบอสบางอันก็มีเราไม่ได้เอาไอ้นี่เหมือนเดิมนะกัง
เอาอะไรมา
ไม่ได้เอาไอ้ค้อนเหมือนเดิมนะเอาค้อนคู่มา
เออน้องจะเล่นอะไรก็แล้วแต่น้องเถอะ จะเก็บเวลอะไรก็เอามาเถอะ
จะได้มี damage ไม่เราชนะไม่ได้เอาเก็บเวล ของมันไปเยอะแล้ว
เราต้องตีไปนะ
ตีก็ตีว่าถ้าเกิดอยากเจอคนก็ยืนรอเฉยๆก็ได้แต่ถ้าตีก็ได้เวลไง
เออ
แต่ถ้าตีแล้วมันดาวครบ100ตัวก็นั่นแหละก็ดีอ่ะ ไม่ต้องสู้คนได้กล่องฟรีเลย
แล้วถ้าตอนคนมาแล้วมันจะเพิ่มตังค์เพิ่ม
รี skill ให้เหรอ ไม่ถึงอะไรอ่ะ
รีเลือดให้ปะ
รีเรื่องให้รี skill ให้อะ
เหรอ
อืม
อืม พื้นไฟมันแรงเนี่ยวะ เอ้ยตีมันยิ่งเลือดเพิ่มเหรอ
เออมันตีส่วนเรื่อย
เออมี skill เอ้ยมีของดูดเลือดปะ
เสื้อ
เสื้ออะไรวะ
เสื้อตีดูดเลือดเนี่ยเสื้อหนัง ตีดูดเลือด
เหรอ
ใช่
เออน่าสนใจวะ เปลี่ยนเสื้อเลยวะ
ทางตีธรรมดา ทางตีธรรมดาด้วยเหรอ
ไอ้ ตี
ทางตีธรรมดาแรงไหม
ไม่แรงแต่รัว
โอ้ย โอ้ยตายว่ะ
อืม เป็นกาวะ กระตุกจัด
มีโลคูดาวด้วยว่ะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ อะไร 102 v 2คืออะไรวะ
ยัง อะไรคือ102 V2 วะ
เฮ้ยแต่เราตี41ตัวนะเว้ย
มันไม่ใช่ตัว
แป๊บเดียวมันก็น่าจะครบแล้วนะ
มันตีมันนับเป็นแต้มบางตัวมันได้หนึ่งแต้มบางตัวมันได้สามแต้ม
เอ้า แรงก็นะ แต่บางตัวมันเลือดน้อยแต่แม่งตีแรงนะแต่มัน skill แรงเลย
อืม ไอ้ถ้าต่อยเขากลางอะเนี่ยเออเนี่ยมันล้างบัฟ อย่างโกงเลย หมาพิการมันโกงจัด ก็ไม่เอาผ้าคลุมมันนี่มาเอ้ยคน
คือความ มันคือความโหดของ ChickenBrain ไง เออ
ก็กดอะไรไปแล้ว
ไม่ได้กดเลยเลย
โอเค ก็ น้องเปิดเลยก็ได้ มันไม่มีใครกล้าสู้น้องแล้วจริง
อืม
เราต้องถือกระบวยมาไง
แต่ถ้าใช้ skill แรกแล้ว skill สองพี่กลางอะถ้าไม่ใช้อะมันจะ cooldown 15 วิ
น่าจะเจอตรงกลางเหมือนเดิม
ต้องมี step ที่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเช็คของอะไรใจเย็นนะเช็คของกัน มีดาบมีคู่กับ อะไรวะเนี่ยมีคู่กับฮิวมีคู่กับฮิวปะ
บอรู้
ใช่มีคู่กับฮิวเอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อนเอาฮิว
เอางี้ก่อนนะ
อย่าไปยืนบวกกับมีคู่ตรงๆเลยมันสู้ยากเลยมีคู่มันยืนแรก
สมก็เป็นเด็กเกรียนจริง
มีคู่มันใส่เสื้ออะไรมา มันวิ่งหนีเราทำไมวะมันไม่เล่นแล้ว
ๆเออ มันจะรอให้เวลาหมดเหรอมีเวลาปะ
เวลาหมดวงก็บีบ
เหรอ
มีคู่มันใส่เสื้ออะไรมาวะเนี่ย
อืม
ใส่เสื้อสะท้อนนะอย่าไปยืนแรกมันตรงๆนะมันใส่หมวกสะท้อนมา
เฮ้ยอย่าแยกกันดิ ทำไมมันหนีเพื่ออะไรวะ
มันไม่เปิด ถ้ามันเข้ามาเปิดก็เนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
อืม อืม
สวย
อืม วิ่งไป ปวน
ไม่ต้องเล่นมึงอ่ะ
ไม่ต้องเล่นมึงอะอะไร
เดี๋ยวมึงอัมพาตแล้วมึงมีตัวฮิวมึงก็อัมพาตไม่มีตัวฮิวมึงก็อัมพาตไป
กดสะท้อนไอ้โง่ อะไร อะไร
อัมพาตไปไม่มีตัวฮิวอ่ะไม่มีตัวฮิวมึงก็อัมพาต
อะไรแรงเหรอมึงอะ แรงแต่กูถึกไอ้หนู
ไปไหนอ่ะตายแล้ว
ไปไหนอ่ะเราต้องไปไหนต่อ
เปิดกล่องดิ
เฮ้ยได้อะไรของโหดเปล่า
กล่องน้ำเงินก็กู กล่องราคา9,000
มันขี่ มันขี่หัว
พี่กลางได้
หัวตรงนี้ไม่ได้วะ
7,000 น้องได้2,000เยี่ยมมาก
ก็ถ้าคนทำ damage เยอะมันจะได้เยอะกว่า
โอ้ย แล้วกู
ออกเลยวะ
ออกเลยนะถ้าเกิดออกก็ไปประตูอันเล็กอะถ้าเกิดไปต่อก็ประตูอันใหญ่
เงินนี้ต้องไปไหนเนี่ย
ไปต่อดีเอาไม่ต่อไหม
อ๋อ
ถ้าชนะก็ลงได้ยาวๆทั้งวันทั้งคืนอะ
เหรอถ้าชนะยาวๆนะ ใครยัง
เข้าแล้ว
เออเดี๋ยวเราสวย
ถ้าเกิดหมัดไปกลางเวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูดิ
28ไง
ไม่ถ้าเกิดว่าหมัดไปกลางเวลสูงขึ้นมันจะมี skill สำหรับสายหมัดโดยเฉพาะไงแบบ
เออ
skill ที่แบบโกงๆอ่ะ ของสายหมัด
ใช่
คือต้องเล่นหมัดบ่อยๆ skill เวลเท่าไหร่เนี่ย
ก็การแกะอย่างเดียว
ไป 70เนี่ย
ไม่กลางไม่ได้กลางไม่ได้เล่นเลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
เออเนี่ย skill เวล70เนี่ยแม่งไอ้นี่เลยเหมือนแรดเลย
เออ skill 85ก็โหด แปดห้า
ทูพันคอมโบ เออใช่ใช่
อืม
น้องก็ได้ skill ไว้70ของคอร์สแล้วเอ้ยโอ้โหไม่พักเลย
เอ้ย ตกใจหมด มาแล้วเหรอ
เจอมาแล้วคนมาแล้ว
มา ขอบู๊จริงๆมั่งนะ
อืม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  ไก่เพิ่งใช้หมัดลัง buff แบบตอนที่มันยังไม่ buff ดิ
เคเคเค เดี๋ยวเก็บ
เสีย
ก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นทำให้ตาย
เออเดี๋ยวถ้ามันตายตอนมัน buff อะ
เออเดี๋ยวเหอะปวดขี้ว่ะ
เราต้องดูว่าตอนมัน buff ตอนไหนอะ
เออเร็วๆเหอะปวดขี้ว่ะ
เออ
เร็ว ข้าต้องบู๊มันให้ สยบคาบาทาของฉัน พวกนั้น
กบาลากบาลากบาลา
พวกนั้นมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่เฉยไหมเราอยู่เฉยไหมเดี๋ยวมันก็มาเออเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเช็คก่อนเลย
กระบองกระบองกับดาบคู่
มองกับดับคู่
แม่งเอ้ย ก็ใส่หมดอะ
เอาตัวไหนก่อน
เอากระบองก่อนดีกว่า
ดับคู่ก่อนดีกว่าดับคู่มันน่าจะปล่อยกว่าปะ
เออดาบคู่ก็ได้ดาบคู่ก็ได้เอาเร็วเลย ล้างบัฟล้างบัฟด่วนล้างบัฟด่วน
นี่ไง
สวยแม่
นี่ไง
ดาบคู่อยู่นี่อยู่กับน้องดาบคู่อยู่ชิ้นน้อง
อะไร อืม
ตัง
เออ ก็มาดิกูลากมึงได้อะไรกูแข็งอยู่ไอ้หนู
สวยสวยสวยสุดสุดสวยสุดสุด
แข็งอยู่ไอ้หนู อ่ะน้องมาโอ้โหน้องไม่มาวะ
เดี๋ยวนะเจนน้องรีอยู่รีอยู่
อี น้องเอามัน น้องเอามันเออ นี่เจอสเต็ปคอมโบเว้ย เรียกไม่เอาของอ่ะ
ไปดิ
เรียกเอาของกัน
โอ้ย20,000คนละ20,000เลย
เฮ้ยคนรวยบอกเลย เฮ้ยเอาวิ่งไปไหนวะล่ะ วิ่งหนีอย่างเดียวครับ แต่กลางหลังคือความอายของนักดาบ เจ้าเป็นนักดาบหรือเปล่า ข้าถามหน่อย อะ ข้าไม่ใช่นักดาบแต่ข้าเป็นนักสู้ ข้าไม่ใช่นักดาบแต่ข้าเป็นนักสู้ยังไงล่ะ ฮะเจ้าจะเอาไง ฮะ ข้าไม่สนใจอยู่แล้ว เจ้าจะตีกับข้าอย่างนั้นเหรอ
เอ้ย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 
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้
เจ้าจะตีกับข้าอย่างนั้นเหรอ
ยตัวเรื่องแพ้ว่ะ
เฮ้ยเอาใหม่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 เมื่อกี้ยังไม่สู้เมื่อกี้ยังไม่ได้สู้ดี
ตัวเรื่อง
เฮ้ยกลับมาใหม่ก่อนดิมาใหม่ก่อนดิ
เอาใหม่เลยวะ เอาทุบจริงยังอ่ะ
เอาใหม่ก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งช่างมัน
อย่างมันก็
เอาทุบทิ้งก่อนมาเอ้ยไม่ใช่เอามานี่ก่อนมา ทุบไปกลางก่อนนะทุบไปกลางกัน เดี๋ยวไม่เอาจริงเมื่อกี้ไม่ได้เอาจริง
ขาใจขาใจ
เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงเมื่อกี้ต้องให้ไปกลางแต่ฟรีตั้งหลายหมัดที่ว่าสู้ได้
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยขาละ
ความโหดนะเว้ย
เรียวสายยืนบวกไง อะไรไม่ให้ตีไม่ให้ตีอะไรอะไร
อืม
อะไรอะไรแบบ
หลบดิเอ้ยหลบไม่พ้นว่ะ
ไปไหนกัน
ตายที่ได้ไปกลางเจอกันไปกลาง
อะไรอะไรใครเจอกัน
เจอกันเอ้ย
เฮ้ยน้องกูไม่ได้น้องกูไม่ได้
อะไรใครเจอกัน
ทำไมไม่ตายวะ
อะไรใครเจอกัน
ไอ้หมัดไอ้เสื้อมันสั่งวะแม่งเอ้ย
เฮ้ย
สู้ไม่ได้วะ
กลับไม่เล่นโหดนะเว้ยพี่แย่งแพ้เลย